คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
ครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้ก็บันทึกเทปผ่านซูมกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวรอคุณต้าเตะบอลเสร็จเดี๋ยวมานะครับ ตอนนี้ออกกำลังกายกัน เพราะว่าก็แต่ละคนก็จะหาวิธีการ บริหารชีวิตกันแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงโควิดกันด้วยยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เป็นเรื่องกลับมาถึงเรื่องของเกจิอาจารย์หลวงพ่อต่างๆบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องของหลวงพ่อปานใช่ไหมครับ วัดบางเหี้ยนั่นเอง
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่มีคนถามกันเข้ามาเหมือนกัน เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปหรือว่าประวัติของท่านเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม
ครับสำหรับหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนี่ก็ถือว่าเป็น ระดับ บรมครูที่โด่งดังมากที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทยนะครับซึ่งสิ่งที่ท่านโด่งดังมากก็คือเขี้ยวเสือ ทีนี้ที่วันนี้เลือกหลวงพ่อปานมาให้เพราะว่านึกได้ว่าปีนี้เป็นปีขาลพอดี ก็เลยคิดว่า
ครับ
นะแล้วก็เทปนี้น่าจะได้ออกช่วงใกล้ๆตรุษจีนคาดว่าเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอามาเป็นเกจิเหมือนเป็นการอวยพรรับปีขาลกันสักหน่อยก็เลยคิดว่าถ้าเป็นเรื่องเสืออันดับหนึ่งของเมืองไทยก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อปานนะครับเดี๋ยวให้ดูรูปท่านก่อนนิดนึงนี่คือรูปของหลวงพ่อปาน
ครับผม
เป็นเกจิรุ่นเก่ามากระดับบรมครูองค์หนึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูในส่วนของประวัติคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าว่าท่านมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับ หลวงพ่อปานเนี่ยก็เป็นคนพื้นที่ตรง บางเหี้ยหรือว่าตรงคลองด่านที่เขาเรียกในปัจจุบันนะครับคำนี้ก็เป็นคำทั่วไปของคนสมัยก่อนก็คือแสดงว่าแถวนั้นก็มีตัวเงินตัวทองเยอะเพราะมันเป็นป่าเป็นอะไรต่างๆอยู่ที่ จังหวัด สมุทรปราการนะครับ ท่านเกิดเมื่อปี 2368 ถ้านับถึงปีนี้ก็ เกือบ200ปีแล้วเพราะปีนี้ 2565 ครับท่านเป็นลูกคนเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกครอบครัวคนจีนซึ่งมีทั้งหมด5คนท่านเป็นคนกลางคือคนที่3ของคุณพ่อปลื้มแล้วก็คุณแม่น้ำตาล แล้วก็ ตัวท่านเนี่ย สมัยวัยรุ่นเนี่ยเคยเหมือนกับว่าก็เหมือนทั่วไปก็ไปเที่ยวบ้านสาวอะไรประมาณนี้ เรามีตำนานแล้วว่าตอนที่ท่านเหยียบบันไดซึ่งเป็นบันไดไม้ตะเคียนที่แบบแข็งมากๆเนี่ย ปรากฏว่าอยู่ดีบันไดหักเฉยเลยท่านล้มลงไปเลย ท่านก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
เราคงไม่ได้มีวาสนาเรื่องทางโลกแล้วมั้งอะไรประมาณนี้ แล้วท่านก็ได้ไปบวช ซึ่งท่านไปบวชอยู่ที่ในกรุงเทพนี่เองก็คือวัดอรุณราชวราราม ที่เรารู้จักกันบวชกับพระศรีสักยมุนีที่วัดอรุณ หลังจากที่ท่านบวชแล้วก็ศึกษากรรมฐานอะไรต่างๆแล้วเนี่ยท่านก็เดินทางออกธุดงค์ไปเรียนวิชาต่างๆโดยวิชาของท่านเนี่ยที่เรียกว่าที่ท่านได้เรียนวิชาเขี้ยวเสือมาเนี่ยท่านก็ไปธุดงค์ไปที่วัดอ่างศิลาไปเรียนกับหลวงพ่อแตงวัดอ่างศิลา หลังจากนั้นท่านก็ธุดงค์มาเรื่อยๆหลวงพ่อปานเป็นพระที่ชอบธุดงค์มาก
ครับ
แม้ว่าท่านจะมาเป็นเจ้าอาวาสหรือท่านจะช่วงที่ท่านอายุเยอะแล้วเนี่ยทุกปีท่านก็มักจะจัดคณะเนี่ยพาพระธุดงค์ไปตามที่ต่างๆเพื่อฝึกกรรมฐานต่างๆนะครับจนท่านมา อยู่ที่เป็นเจ้าอาวาสที่วัดบางเหี้ยนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ตอนที่ท่านเข้ามาอยู่ที่นี่ สิ่งที่ทำให้ท่านโด่งดังมากก็คือเรื่องของเขี้ยวเสือ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย มีเหตุก็คือเป็นตอนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตอนที่ตัว ประตูน้ำตรงคลองด่านเนี่ยมันพัง แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยก็ทรงเสด็จมาคุมงานก่อสร้างคุมงานการซ่อมตรงนี้ ก็เป็นเรื่องปกติที่แบบว่าพอประชาชนรู้ว่ารัชกาลที่5มาก็จะมากราบ มาถวายของที่ตัวเองคิดว่าเป็นของที่ดีอะไรประมาณนี้หลวงพ่อปานท่านก็ไปด้วย แล้วก็สิ่งที่หลวงพ่อปานท่านนำไปถวายก็คือของที่ท่านทำไว้ อย่างเข้มขลังที่สุดก็คือเขี้ยวเสือ แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ท่านไปเนี่ยท่านก็ให้เด็กถือพานใส่เขี้ยวเสือไปแล้วเด็กก็ เผลอเด็กวัดเผลอทำตกน้ำ เด็กวัดเผลอทำตกน้ำเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่า เด็กวัดก็แบบตกใจบอกหลวงพ่อเขี้ยวหายเขี้ยวตกหมดแล้วทำยังไงดีท่านก็ไม่ว่าอะไรท่านก็ไม่กลัวอะไรเสร็จแล้วท่านก็ไปหยิบเอาดินเหนียวเนี่ยมาปั้นเป็นรูปหมู แล้วก็เสกเป่าลงไปที่ดินเหนียวนั้น แล้วก็เอาดินเหนียวเนี่ยจิ้มลงไปในน้ำที่บริเวณที่เสือตกลงไป
ครับ
ปรากฏว่า เสือเนี่ยก็ ติดขึ้นมาบนดินเหนียวด้วยเสือนี่ก็ติดขึ้นมาบนดินเหนียวด้วย
ครับ ครับ
ต้ามาพอดีเลย
ครับ
เรากำลังคุยกันเรื่อง หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยกัน
ครับ
ก็เสือก็ติดขึ้นมาบนดินเหนียวด้วยจนรัชกาลที่5ท่านก็เห็น ท่านก็บอกว่าพอแล้วหลวงตาคือแบบว่าท่านได้เห็นแล้วว่าโอ้โหนี่ของจริงนะอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ รัชกาลที่5เองเคยกล่าวถึงหลวงพ่อปานเอาไว้ใน จดหมายเกี่ยวกับการเสด็จประทาสมณฑลปราจีนไว้ด้วยนะครับท่านบอกว่า พระครูปานเนี่ยเป็นพระที่นิยมเรื่องของการทำวิปัสสนาการธุดงค์ แล้วก็มีคุณวิเศษคือเรื่องของการลงตะกรุดผูกข้อมือรดน้ำมนต์และทำเขี้ยวเสือซึ่งล่ำลือกันว่า เสือเนี่ยกินหมูได้
อืม
แล้วก็แต่ว่าตัวท่านเนี่ยมีคนไปกวนท่านบ่อยมากจนบางทีต้องหนีไปป่าช้าจนบางทีต้องหนีไปอยู่ที่อื่น ท่านดูอายุมากแล้วแต่ยังไม่แก่รูปร่างล่ำสันใหญ่โตกิริยาใจดีเรียบร้อยเป็นพระที่พูดน้อยอันนี้เป็นสิ่งที่รัชกาลที่5ท่านเขียนบันทึกเอาไว้ที่ท่านได้ไปเคยไปเจอหลวงพ่อปานนะครับ
ครับ
ก็ มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นตำนานแต่ว่า ผมไม่พบหลักฐานที่เป็นเอกสารชัดเจนนะแต่เป็นเรื่องที่แบบเล่ากันมาในอินเทอร์เน็ตในปากต่อปากกันก็คือมีการเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งสมัยสมเด็จพระสังฆราชกรมพระยาวชิรญาณวโรรส ที่วัดบวรเนี่ย ท่านได้มีการจัดพิธีอันหนึ่งขึ้นมาที่พระปฐมเจดีย์ก็คือเป็นพิธีเกี่ยวกับ การ ทดสอบพลังจิตของพระเกจิอาจารย์ทั้งหลาย โดยเขามีกบใส่ไม้ท่านเอากบใส่ไม้มาตั้งไว้ บนไม้แล้วก็ถ้าเหล่าเกจิอาจารย์ที่นิมนต์มาเนี่ยจะต้องลองใช้พลังจิตในการบังคับให้กบใส่ไม้เนี่ย วิ่งไปแล้ววิ่งกลับได้
อืม
ก็มีการนิมนต์พระเกจิดังๆสมัยนั้นจำนวนมากเข้ามา ทำการทดลองกันปรากฏว่าเกจิดังๆเหล่านั้นโดยส่วนใหญ่สามารถบังคับให้กบใส่ไม้เนี่ยวิ่งไปได้ แต่บังคับให้วิ่งกลับไม่ได้คือไปได้ทางเดียว
อืม
มีแค่10ยอดเกจิอาจารย์เท่านั้นที่สามารถบังคับให้ไปและกลับได้ หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยด้วยนอกนั้นก็จะเป็นดังๆทั้งนั้นเลยมีหลายองค์ที่เราเคยเลยเล่าไปแล้วอย่างหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อกั่นวัดพญาตหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่ทองวัดเขากบหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อจรวัดดอนรวบ อันนี้เป็นตำนานที่คนชอบเล่ากันไว้แต่ว่าผมก็ไปดูตามเอกสารก็ไม่พบเอกสารที่บันทึกจริงๆเพราะว่าเอาจริงๆในส่วนของ สมเด็จพระสังฆราชกรมพระยาวชิรญาณวโรรสเนี่ยท่านเป็นพระสังฆราชที่ ค่อนข้างเก่งในเรื่องของการศึกษามาก จนได้รางวัลระดับยูเนสโกเลยว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก ก็เลยว่าผมก็เองก็เอ๊ะท่านก็ถ้าท่านเก่งเรื่องการศึกษาต่างๆท่านไม่น่าจะมาทำการทดลองเรื่องพวกอย่างนี้ แต่อันนี้ก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าในสมัยนั้นมีอันนี้หรือเปล่าเพราะผมก็ไม่พบหลักฐานแต่ถามว่าทั้ง10องค์ที่กล่าวชื่อมานี้เก่งไหม ก็เก่งระดับสุดยอดคือมั่นใจได้ว่าเก่งจริงๆแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ อยู่ที่วัดแล้วก็ท่านก็มรณภาพในวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2453
ครับ
ซึ่งในการมรณภาพของท่านเนี่ยท่านมีการบันทึกว่าท่านมรณภาพด้วยโรคฝีในคอ ซึ่งตอนนั้นท่านก็อายุ 80 กว่าแล้วก็ถือว่าอายุเยอะแล้วนะครับแล้วก็รัชกาลที่ 6 เนี่ยได้ทรงส่งหีบพระราชทานมาให้หลวงพ่อปานด้วยก็แสดงว่าเป็นพระเกจิระดับใหญ่ที่แบบระดับพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นต้องส่งหีบมาให้ด้วยอะไรประมาณนี้ก็เรียกว่าเป็น ครูบาอาจารย์รุ่นใหญ่ท่านหนึ่งอันนี้คือในส่วนของประวัติคร่าวๆนะฮะ
ครับผม
ทีนี้ลองดูในเรื่องของเครื่องรางที่ดังที่สุดของท่านก็คือเรื่องของเขี้ยวเสือ
ครับ
ตัวผมก็คงไม่สามารถจะหาเขี้ยวเสือของท่านแท้ๆได้เพราะเขี้ยวเสือท่านเนี่ยเอาจริงๆแล้ว หายากกว่าพระสมเด็จวัดระฆังซะอีก ลองให้ดูจากในหนังสือแล้วกัน นี่คือลักษณะของเขี้ยวเสือคือแกะจากเขี้ยวของเสือจริงๆแกะจากเขี้ยวของเสือจริงๆซึ่งก็จะเป็นช่างฝีมือในสมัยนั้นตามบริเวณวัดก็จะมีหลายแบบมีทั้งเสือแบบอ้าปากตาลูกเต๋าแบบนี้ก็มีหรือว่าอาจจะเป็นเสือแบบ หุบปากก็มี หุบปากนี้ก็มี หรืออาจจะเป็นเสือแบบ หันข้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีศิลป์หลายๆแบบนะฮะตามแต่ช่างจะแกะแต่ความพิเศษของเสือก็คือมักจะมีรอยจาน อยู่ซึ่งเป็นลายมือของหลวงพ่อปานซึ่งรอยจานมักจะเป็นลักษณะเหมือนกับตัววนๆคล้ายกับกอหญ้า เดี๋ยวลองให้ดูตัวรอยจานที่ชัดๆอย่างอันนี้ก็พอได้ รอยจานจะเป็นวนๆแล้วก็มีลือๆอยู่ วนๆอันนี้คนชอบเรียกว่าณกอย่าแต่จริงๆไม่มีตัวณกอย่าในตำราทั่วไปนะครับคือคนเรียกตามรูปลักษณ์ของยันว่ามันวนๆเหมือนกับกอย่าแต่จริงๆไอ้การวนๆเนี่ยถ้าเกิดใคร อยู่ในสายของหลวงปู่ดู่วัดสแกก็จะเห็นว่าท่านก็จะจานวนๆแบบนี้เหมือนกันคือเป็นการเหมือนกับพระที่ท่านสำเร็จพลังจิตแล้วอ่ะท่านไม่จำเป็นต้องจานยันอะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วท่านแค่จานเพื่อฝากกระแสลงไปจะเป็นวนๆจะเป็นจุดจะเป็นขีดก็ใช้ได้หมดแล้วด้วยความที่เขี้ยวเสือจริงๆนะมันมีขนาดเล็กมากเพราะฉะนั้นมันจานยันอะไรเยอะไม่ได้ก็เลยจานวนๆแบบนั้นแทน เดี๋ยวเราให้ดูขนาดนิดนึงเนี่ยเขี้ยวเสือจริงๆจะขนาดประมาณนี้ เนี่ยฮะเล็กมาก
อืม
แต่นี้เป็นเขี้ยวเสือที่แกะจากกาลปังหาของหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อซึ่งเป็นลูกศิษย์รุ่น ท้ายๆหลังๆมาซึ่งสืบวิชาจากหลวงพ่อปานมาเหมือนกันจะเล็กนิดเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันหาที่จานไม่ได้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ เขี้ยวเสือที่เลือกมาก็จะต้องเป็นเขี้ยวเสือกลวง มันจะมีความต่างกันคือถ้าเป็นเขี้ยวเสือต้องเขี้ยวเสือกลวงถ้าเป็นเขี้ยวหมูต้องเป็นเขี้ยวหมูตันอะไรประมาณนี้ก็ถึงจะเชื่อว่ามีอิทธิฤทธิ์แล้วก็ การทำเขี้ยวเสือนี้ก็ไม่ได้เป็นการสร้างบาปกรรมอะไรเพราะว่าตามตำราคือการทำเขี้ยวเสือนี้จะต้อง เป็นเสือที่ตายพลายเท่านั้นก็คือต้องตายโดยธรรมชาติถ้าไปยิงไปฆ่าเพื่อเอาเขี้ยวมานี่ใช้ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือสมัยก่อนมันก็มีเสืออยู่ตามป่าตามอะไรก็รอจนมันเสียชีวิตแล้วก็ไปพบก็ไปเอาเขี้ยวมาในการทำแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คงทำไม่ได้แล้วเพราะว่าถือว่าเป็นอนุรักษ์แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเอาจริงๆต้องบอกว่า หายากกว่าพระสมเด็จเพราะพระสมเด็จก็ยังมีการสร้างขึ้นมาเป็นหลักหมื่นในสมัยนั้นแต่เดี๋ยวนี้โขเขี้ยวเสือนี่แทบจะเรียกว่า นับจำนวนได้เลยว่ามีหลักแค่หลักร้อยจะถึงพันหรือเปล่าก็ไม่น่าจะถึงในสมัยนั้นนะก็เลยเป็นของที่หายากมาก แล้วก็วิชาทำเขี้ยวของท่านที่ มีความพิเศษที่ทำให้โด่งดังก็คืออย่างที่เล่าเมื่อกี้คือเขี้ยวของท่านสามารถ เหมือนกับว่ากินขยับไปกินหมูได้
อืม
คือสามารถเสกให้มีการขยับเคลื่อนไหวได้เพราะว่าอันนี้มีเรื่องเล่าอยู่อันนึงเป็นเรื่องที่ หลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกที่ระยองต้าอาจจะเคยได้ยินเพราะต้าไปทางระยองบ่อยหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกที่ดังเรื่องของแพะมากเนี่ย ก็เคยไปเรียนวิชากับหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานก็สอนพร้อมๆกับลูกศิษย์องค์อื่นอย่างหลวงพ่อนกวัดสังกะสีที่ทำเรื่องเขี้ยวเสือเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าวิธีการสอนของท่านคือท่านจะให้วิชาแล้วก็ทำเขี้ยวเสร็จแล้วให้เสกแล้วโยนเขี้ยวนั้นน่ะเข้าไปในป่า เสร็จแล้วเธอนั่งอยู่ที่นี่ต้องบริกรรมเรียกให้เขี้ยวกลับมาให้ได้คือให้มันวิ่งกลับมาเองถึงจะถือว่าผ่าน ปรากฏว่าหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกเนี่ยเรียกไม่กลับ คือโยนเข้าไปแล้วเรียกแล้วไม่กลับ หลวงพ่อปานก็เราบอกว่า ถ้าดูแบบนี้แสดงว่าวาสนาของหลวงพ่ออ่ำไม่ได้เหมาะกับการทำวิชาเขี้ยวเสือ ท่านก็เลยไปสอนเรื่องของการทำแพะแทนเป็นแพะที่แกะจากเขาควายเผือกแทนซึ่งเป็นมีความโดดเด่นด้านมหาเสน่ห์ด้านเมตตาอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเขี้ยวเสือพุทธคุณของเขาก็จะเหมือนกับเสือก็คือ เป็นมหาอำนาจคือเดินทางไปในป่าสัตว์ทุกชนิดไม่ทำอันตรายเพราะว่าถือว่าด้วยอำนาจของพญาเสือที่เป็นเจ้าป่าแล้วก็ป้องกันเรื่องของ แคล้วคลาดอันตรายทั้งปวงเพราะว่าเสือเนี่ยหาคนที่จะจับตัวเขาได้ยาก รวมทั้งเอาจริงๆเขี้ยวเสือมันมีฤทธิ์อีกด้านคือด้านของเสน่ห์ด้วยพอเขาบอกกันว่าเสือเนี่ย ดุก็จริงแต่เป็นสัตว์ที่ใครก็อยากเห็น ไปสวนสัตว์ยังไงต้องดูเสือให้ได้อะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเสือเนี่ยมีความที่ดึงดูดคนให้อยากดูเพราะฉะนั้นเอาจริงๆถามว่าเขี้ยวเสือมีพุทธคุณด้านไหนบ้างนี่ต้องเรียกว่าค่อนข้างครบ ทั้งแคล้วคลาดทั้งมหาอำนาจป้องกันสัตว์ทั้งมหาเสน่ห์ไปในตัวเลยก็เลยถือว่าเป็นเครื่องรางที่เรียกว่า ยอดฮิตมากๆแม้แต่
ครับ
อย่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยท่านก็ทำอย่างตอนนั้นหลวงปู่ทิมท่าน ไปขอเรียนวิชาเกี่ยวกับการทำปลัดขิกกับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงพ่ออีเนี่ยก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย แต่ว่าพอหลวงปู่ทิมเนี่ยไปเรียนตอนแรกเนี่ยหลวงปู่ทิมท่านเสกแล้วปลัดขิกมันไม่วิ่ง ท่านก็เลยไปหาหลวงพ่ออีหลวงพ่ออีก็เลยแนะนำวิธีการวางจิตซึ่งท่านได้เรียนมาจากหลวงพ่อปาน พอบอกวิธีการวางจิตนิดเดียวด้วยความที่หลวงปู่ทิมท่านเป็นอัจฉริยะในเรื่องของการปฏิบัติพอฟังปุ๊บท่านเอากลับไปเสกคราวนี้ปลัดของท่านวิ่งได้ก็ถือว่าสำเร็จวิชาเพราะฉะนั้นจริงๆต้องเรียกว่าสายวิชาหลวงพ่อปานเนี่ยเรื่องฤทธิ์เรื่องของการเสกให้ขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวได้ให้อะไรต่างๆเนี่ยเป็นจุดพิเศษที่ทำให้ท่าน ค่อนข้างโด่งดังเป็นพิเศษนะก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับเขี้ยวเสือและในปัจจุบันก็ โอ้โหราคาสูงมากราคาสูงมากๆนะครับก็เรียกว่า ใครอยากจะไปกราบก็ยังไปกราบที่วัดได้ก็จะมีรูปเหมือนท่านให้กราบให้บูชากันแล้วก็ไม่ถือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากถือว่าเป็นพระเกจิรุ่นใหญ่ที่มีพลังจิตมีบุญบารมีมากแล้วท่านก็เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากเพราะท่านไม่ได้เป็นพระนักเลงอ่ะเป็นพระที่ชอบธุดงค์ชอบปฏิบัติธรรมมากๆเพียงแต่ว่า
ครับ
ด้วยความที่ท่านมีความสามารถทั้งจิตก็เลยทำให้ท่านสามารถเสกวัตถุมงคลให้เกิดพุทธานุภาพด้านนี้ได้ด้วยครับ
อืมครับผม ครับสวัสดีคุณต้าด้วยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณต้าเคยได้ยินไหมฮะเรื่องเกี่ยวกับเขี้ยวเสือครับ
เคยครับก็สนใจครับแต่ว่าน่าจะหายาก
ยาก
นะ
อืม
มาก
เพราะว่า ถ้าให้เสือตาย โดยธรรมชาติก็ยิ่งยากเข้าไปอีกนะครับ
ครับอืมอันนี้กำลังขับรถอยู่หรือว่า <chuckles> มีรถวิ่งผ่านครับ
เปล่าผมนั่งอยู่ในรถเฉยๆอันนี้ไม่ได้ขับรถนะครับนั่งอยู่ในรถ
<chuckles> คันอื่นวิ่งผ่านโอเค
ครับ
นะครับก็นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อปานนะครับที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับ ช่วงปีใหม่จีนนะครับนั่นก็คือวันตรุษจีนนี้ก็ขออวยพรทุกคนแล้วกันนะครับขออวยพรให้ ทุกคนที่ติดตามรายการของเรานะครับ ก็มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับถ้าภาษาจีนก็เฮงเฮงเฮงนะครับโชคดีมีลาภมีอะไรกันนะครับต้อนรับปีใหม่จีนกันนะครับคุณต้าอวยพรแฟนเพจเราหน่อยครับ
ครับขอให้ทุกๆคนนะครับ ประสบความสำเร็จ ทุกด้านในชีวิตนะครับโดยเฉพาะถ้าเรื่องช่วงตรุษจีนก็ขอให้ ประสบความสำเร็จเรื่องการงานแล้วกันนะครับ
ครับอาจารย์รอบทิศครับผม
ก็ตรุษจีนปีนี้ก็ตรงกับปีขานเมื่อกี้เราเล่าเรื่องเสือไปพอดีก็ขอให้ทุกคนมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวในการใช้ชีวิตเหมือนกับพญาเสือที่แม้จะลำบากยังไงก็จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วก็มีความมีอำนาจวาสนาเหมือนพญาเสือที่ไปที่ไหนก็มีแต่คนเกรงใจมีแต่คนให้ความเคารพ แล้วก็พยายามทำตัวให้เหมือนเสือด้วยก็คือพยายามทำใจให้มีความเข้มแข็งอย่าท้อกับในเรื่องตอนนี้ที่อาจจะมีปัญหาทั้งเรื่องโรคภัยทั้งเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเดี๋ยวเราจะผ่านไปได้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นในการทำความดีจริงๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในปีนี้ครับ
ครับผมก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเราทั้ง3คนนะครับในรายการ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับเดี๋ยวเทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับหรือว่าใครอยากจะแนะนำเรื่องอะไรนะครับก็ inbox เข้ามาหรือไม่ก็คอมเมนต์มาในช่องทางต่างๆได้หมดเลยนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับตอนใหม่ๆทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณนะครับช่อง YouTube นะครับวันเสาร์นะครับถ้าหากว่าใครเพิ่งติดตามกันนะครับทุกวันเสาร์อาจารย์รอบทิศจะมาไลฟ์ คุยกับทุกคนสดๆเลยนะครับที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับแล้วก็จะเอาเทปนั้นมารีรันอีกครั้งหนึ่งในวันพุธ สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับ โอเคเราเจอเทปหน้านะครับเดี๋ยวยังไงก็มาติดตามว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ